สวัสดีค่ะเมเปิลนะคะ วันนี้เมเปิลก็จะมีประสบการณ์ตรงเลย อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้มาฟังกันนะว่าก่อนหน้านี้เมเปิลก็แบบเป็นคนที่มีปัญหาผิวเหมือนกันนะคะ คือหลังๆว่าพอรู้สึกว่าตัวเองหน้าสดแล้วแบบผิวแบบโอ้โหมีปัญหาเยอะมากเลย ถ้าถ่ายรูปแบบไม่ผ่านแอปนี่คือไม่ได้เลยจริงๆ ร่องแก้มมาเต็มนะคะ นอกจากจะแบบโอ้โหมีปัญหาเรื่องรอยสิวรอยดำแล้วเนี่ย ก็ยังมีปัญหาผิวแห้งลอกด้วยนะคะ ทุกคนก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้แล้วอะเราต้องกอบกู้ผิวหน้าเราแล้ว ผิวหน้าเรามันแบบมันไม่ไหวจริงๆ มันเหนื่อยมันโทรมมากจริง ๆนะคะ รู้สึกได้อย่างนั้นเลย แล้วก็แบบทีนี้ก็มาคิดว่าแบบเราจะทำยังไงดีกอบกู้ผิวพังยังไงดีนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าผิวของเราต้องดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอยากได้ผิวดีกลับคืนมาทุกคนก็ไปเจอสินค้าตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าใช้สารสกัดจากรกปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มีการ test จริง ๆ ว่าพอหลังใช้เนี่ยผิวสว่างขึ้นนะคะ ริ้วรอยจากที่เป็นรอยลึกเนี่ยตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดปัญหาพวกความแห้งกร้านทำให้ผิวเดียวชุ่มชื้นนะคะ ผิวอิ่มน้ำมันมีความแบบน่าสนใจ มีความน่าเชื่อถือนะคะ อันนี้คือมุมมองของเมเปิลก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราลองดูเนี่ยก็ไม่เสียหายนะคะ และนี่ก็คือ Exxe Salmon Placenta Facial Serum นะคะ เป็นเซรั่มที่อยู่ในกล่องนี้ packaging เขาก็สวยแบบน่าใช้มากนะคะ เป็นสี rose gold แบบนี้ แกะออกมาก็จะเจอขวดเซรั่มค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้ดีกว่านะคะว่าเมเปิลใช้ยังไง หลายคนเห็นแต่งหน้ามาแล้วแบบ เอ๊ะ จริงเหรอ ผิวดีขึ้นจริงเหรอ เดี๋ยวไปล้างหน้าสดมาให้ดูค่ะ และนี่ก็คือ Exxe Salmon Placenta Facial Serum นะคะ เป็นเซรั่มรกปลาแซลมอนค่ะ เป็นเซรั่มที่ลดเลือนปัญหาริ้วรอยได้อย่างตรงจุดจริงๆนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยค่ะ แล้วก็คืนความเรียบเนียนอ่อนเยาว์ให้ผิวเต่งตึงนะคะ ผิวกระชับ และอีกทั้งยังช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นตัวช่วยกอบกู้ผิวพังๆของเมเปิลได้ดีจริงๆเลย ก็คือตอนนี้ลองใช้มาแบบ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ รู้สึกได้เลยว่าผิวสุขภาพดีขึ้นนะคะ จนแบบว่าตัวเองก็รู้สึกได้ คนอื่นๆหลายคนที่เห็นเราเขาก็ทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมผิวดีขึ้นจังเลยทำไมดูเด็กลงนะคะ เรารู้สึกได้เลยว่าผิวของเราอ่ะดูเด็กลงกว่าเพื่อนแบบในวัยเดียวกัน อันนี้ก็เป็นความดีใจส่วนตัวนะคะ คือมีคนชมว่าหน้าเด็กแล้วก็แบบดีใจแล้วก็ happy นะคะ ตัวนี้จะมีสารสกัดทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เป็นสารสกัดเกรดพรีเมียมเลยนะคะทุกคน เขาจะใช้สารสกัดเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะคะ ถึง 4 ชนิด เวลาจะเปิดขวดนะคะ อันนี้ให้ดูขวดก่อนสี pink gold สวยมาก เวลาจะเปิดขวดก็แค่หมุนนะคะ ปึ๊กกึกอย่างนี้นะ แล้วก็กดปั๊มได้เลย ให้ดูเนื้อเซรั่มนะคะ เนื้อเซรั่มจะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ ดูแบบว่าเข้มข้น แต่เวลาทาไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะคะ ก็ใช้ตอนช่วงหลังล้างหน้าตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะ แต้ม 5 จุดก็ได้ กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ทุกคน กลิ่นแบบว่าดูนวลๆผู้ดี กลิ่นหอมแพง ไม่ได้หอมฉุนนะคะ เวลาเมเปิลใช้เนี่ยก็จะแต้ม 5 จุดแบบนี้ 1 2 3 4 5 แบบนี้ค่ะ สารสกัดตัวแรกเลยนะคะ เป็นสารสกัดจากรกปลาแซลม่อนค่ะจากประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้นะคะจะช่วยเร่งการฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ช่วยคืนความกระชับให้ผิวเนี่ยเต่งตึง ดูเรียบเนียนนะคะ ช่วยลดปัญหาเรื่องริ้วรอย และทำให้รูขุมขนกระชับค่ะ ส่วนตัวที่2นะคะเป็นสารสกัดจากแพลงก์ตอนนำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้น ลดอาการแพ้อาการระคายเคืองให้กับผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยทนทานพร้อมที่จะไปเจอกับมลภาวะนะคะ ตัวที่ 3 ค่ะจะเป็นสารสกัดจากโคคิวเทนนะคะ ซึ่งตัวนี้นำเข้าจากฝรั่งเศสเหมือนกัน จะช่วยเร่งการฟื้นฟูซ่อมแซมนะคะ เสริมการทำงานอย่างเร่งการผลัดเซลล์ผิวให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวที่ 4 ค่ะจะเป็นกรด hyaluronic acid นะคะนำเข้าจากทางฝรั่งเศส ตัวนี้ค่ะก็จะช่วยในเรื่องของเหมือนเป็นการที่เคลือบผิวนะคะ ปกป้องผิวของเราไม่ให้น้ำระเหยออกจากผิว และทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้น คงความชุ่มชื้นได้ยาวนานมากขึ้นค่ะทุกคน ตอนนี้เมเปิลก็ทามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็รู้สึกได้เลยว่าเนื้อเซรั่มเนี่ยแบบไม่หนักหน้า ทาไปเนี่ยเขาจะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็กลิ่นจะหอมอ่อนๆ คือเนื้อดีมากเลยนะคะ คงความชุ่มชื้นจริงๆ รู้สึกได้เลยว่าพอหลังใช้ไปนะคะ สัก 2 สัปดาห์แล้วเนี่ยผิวของเราดูอ่อนกว่าวัยจากริ้วรอยที่เป็นร่องลึกนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งค่ะพวกผิวที่มีความแบบมีความหยาบกร้านนะคะ ตรงนี้จะช่วยคืนความกระชับได้เป็นอย่างดี รูขุมขนกระชับนะคะ ผิวหน้าดูสว่างกระจ่างใสขึ้น ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญนะพอจับไปแล้วจากที่ผิวของเราหยาบกร้านนะ พอจับไปรู้สึกว่าผิวของเราแบบเฮ้ยนุ่มจังเลยอะไม่ได้รู้สึกว่าผิวนุ่มขนาดนี้มานานมากแล้วนะคะทุกคน และตอนนี้นะคะเมเปิลก็มีโปรโมชั่นดีๆค่ะจากเซรั่ม Exxe เซรั่มรกปลาแซลม่อนนะคะ มานำเสนอกัน คือโปรโมชั่นนี้แบบเด็ดสุดๆจริงๆ ถ้าพลาดไปจะเสียโอกาสมากๆนะคะทุกคนเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Exxe Serum เซรั่มรกปลาแซลม่อนนะคะ 1 ขวดเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,850 บาท แต่ถ้าวันนี้นะคะช้อปปิ้งไปเนี่ยเซตนี้คุ้มค่ามากๆ ซื้อ 2 ขวดค่ะเหลือแค่ 1,990 บาท ไม่พอค่ะยังแถมเป็นน้ำตบผิวฉ่ำนะคะจาก Exxe ให้อีก 2 หลอดด้วยกัน ปกติเซตใหญ่แบบนี้นะซื้อ 2 แถม 2 ราคารวมกัน 5,280 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ราคาพิเศษเลยเหลือเพียงแค่ 1,990 บาท โปรโมชั่นแบบโหชนะเลิศมากจริงๆ ทุกคนแบบมงต้องลงแล้วนะคะ ต้องรีบช้อปปิ้งกันได้ เซตนี้ก็คุ้มค่าประหยัดนะคะ แล้วก็ใช้ได้นานถึง 2 เดือนเต็ม ใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ไปสั่งซื้อได้ค่ะ @exxe นะคะ Line ID @exxe Facebook ค่ะ ที่เพจของ exxe นะคะ หรือว่าจะตามไปช้อปปิ้งที่ Lazada ใน Shopee ก็มีค่ะ หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ www.nutriliving.co.th ก็ได้นะคะ นี่ก็คือเซรั่ม Exxe นะคะ เซรั่มรกปลาแซลม่อน อย่าเรียกป้าท่านหน้ายังเป๊ะนะคะ ใครสนใจยังไงติดตามโปรโมชั่นได้ โปรโมชั่นเขาเลิศมากๆจริงๆ คลิปนี้เมเปิลไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ